รอบนอกนะครับก็จะมองเข้าไปในรถไม่เห็นนะครับเพราะว่า 80% รอบคันเลยนะครับ รวมทั้งแผ่นหน้าด้วยนะฮะ
อันนี้คือปรับตรงใช่ไหมได้
แผ่นหน้านี่กลางวันขับสบายนะครับพอกลางคืนนี่ แสงสว่าง drop ไปเยอะนะฮะวิสัยทัศน์ในการขับขี่ก็จะ ถดถอยลงไปด้วยนะฮะ ก็แนะนำให้ติด 60% นะครับสำหรับแผ่นหน้าย้ำอีกทีนะครับสำหรับแผ่นหน้า ให้ติดฟิล์มแค่ 60% พอนะครับ สวัสดีครับผมอมร สอนติดตั้งฟิล์มกรองแสง สำหรับแผ่นหน้าอย่าลืมนะครับเอาผ้าขนหนูช่วยซับน้ำไว้นะฮะเพราะระบบไฟเยอะนะครับ เดี๋ยวต้องหาผ้ามาปิดตรงนี้อีกนะฮะ ที่เกี่ยวข้องระบบไฟนะครับป้องกันไม่ให้น้ำไหลย้อนเข้าไปในระบบไฟนะครับ ปิดตรงนี้ก่อนนะฮะปิดตรงนี้ก่อนแล้วค่อยเอาผืนโน้นทับบนอีกทีนะครับ กันผ้าขยับนะฮะ แกล้งช่างเริ่มมองหน้าแล้วนะฮะ ช่างเทพเหมือนเดิมนะครับสองคนช่าง เปียกกับช่างจ๊อบนะครับ โอเคนะฮะบล็อกให้ดีนะครับ ป้องกันไม่ให้น้ำซึมเข้าระบบไฟรถลูกค้านะครับ มีกาวไหมจ๊อบ มีนะ อ๋อหมักต้องหมักก่อนนะฮะ เหมือนเดิมครับแผ่นหน้าหมักฟิล์มก่อนนะครับ แผ่นหน้าแผ่นหลังหมักฟิล์มก่อนนะฮะ ครับ อยู่ในรถนี่มองออกไปสบายเลยนะครับ 80% พอกลางคืนนะฮะ กลางคืนก็จะ มองออกไปยากหน่อยนะครับเพราะว่าฟิล์มมันมืดนะฮะแสงก็จะ drop ลงไปนะครับ ก็ออกมาแนะนำประมาณนี้นะครับสำหรับการเป่าฟิล์มหรือการติดตั้งอะไรก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรนะฮะ นะครับหมักฟิล์มไว้ก่อนนะฮะจะได้ทำความสะอาดง่ายนะครับ หมักฟิล์มทิ้งไว้ก่อนนะครับ
8 ตัว ที่ใช้จริงๆมีงู
เพิ่มเติมนะครับสำหรับกระจกอย่างนี้ฮะ เอากระดาษกาว แปะขอบยางไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าใช้ความร้อนนะครับ มันขอบยางชิดกับกระจกมากนะฮะ ป้องกันไม่ให้ขอบยางรถลูกค้าไหม้นะฮะ สองข้างนะครับสองข้างนะฝั่งโน้นด้วยนะสองข้างนะ
นี่กินรับติดตั้งด้วยเลย
ที่เพิ่มเติมนะครับที่เพิ่มเติมนะฮะ
บอกเลย ไป ให้ได้วันสองวันน่ะ
แนะนำกันนะครับเผื่อใครยังไม่เคยเจอนะฮะ เอากระดาษกาวแปะไว้ก่อนนะครับ
ไปได้วันเออว่าได้300-400
ชิดมากเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องเป่าข้าง เป่าข้างนะฮะเป็นการเป่าข้างนะครับ
งานเยอะได้พี่ที่หนูได้
สำหรับช่างฟิล์มมือใหม่แนะนำให้เป่าบนล่างก่อนนะครับ เป่าบนล่างคล่องแล้วค่อยมาฝึกเป่าข้างนะครับ วางฟิล์มหน้าเป่านะครับวางฟิล์มหน้าเป่าเอ้ยไม่ใช่นะครับขอโทษนะ วางฟิล์มเพื่อเป่าข้างนะครับ ขนาดฟิล์มก็30 นิ้วนะฮะฉีดตรงกลางก่อนนะครับจากบนลงล่างแล้วก็ฉีด ขอบบนนะครับ วิธีการวางฟิล์มจะไม่เหมือนกันนะฮะ ที่ฉีดน้ำก็คือให้ฟิล์มยึดนะฮะไม่ให้ฟิล์มขยับนะครับ UVCare นะครับ UVCare A เท่าไหร่นะ A15 มั้งใช่ไหมตัวนี้ UVCare A15 เขาบอกว่าช่วยตัดรังแสงสีฟ้านะครับ เหมือนเดิมครับป้องกันลมตี ตัดฟิล์มมาแล้วก็ลอกกาวแปะล็อกไปก่อนนะฮะ เป่าข้างนะครับ เปลี่ยนจาก 80% เป็น 60% นะครับเพราะว่า แผ่นหน้านี่ขับไม่ไหวนะฮะ ก็ไม่มีอะไรครับวิธีการเป่าก็เหมือนเดิมนะ วิธีทำอะไรอย่างอื่นก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะ นะครับลองเอาผ้าลองซับน้ำให้หน่อยนะแผ่นหลัง นี่หมักไว้ 2-3 รอบนะครับ ลอกมาก็ กาวแทบไม่มีครับ นี่นะครับลิขสิทธิ์ช่างจ๊อบเหมือนเดิมนะฮะ ผู้คิดค้นวิธีลอกวงจรไล่ฝ้าได้รวดเร็วนะครับ ของช่างจ๊อบนะฮะ ถ้ามีคนเข้ามาดูเข้ามาติดตามเยอะๆต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ช่างจ๊อบนะฮะ ไม่อยากมีปัญหาเหมือนน้องเจนนี่กับน้องก้าวนะครับ ก็ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็ยังถ่ายทำด้วยโทรศัพท์ เครื่องเดียวเหมือนเดิมนะครับ ช่างเปียกเป่าอยู่นะฮะฝั่งโน้นนะฮะ นะครับเน้นนะครับวงจรไล่ฝ้านะครับ ฟิล์มเสื่อม สักนิดก็ให้รีบเปลี่ยนเลยนะฮะอย่ารอให้ฟิล์มหมดสภาพเยอะนะครับ เพื่อรักษาเส้นวงจรนะฮะ โอเคนะครับวันนี้โชคดีนะครับ
เบาๆนะชุดแค่ขาย
วันนี้โชคดีนะครับตัดแบบไม่เห็นนะฮะเลยต้องใช้ ไฟช่วยนะฮะ
ติดเบาะ
ฟิล์มมืดนะครับตัดแบบไม่เห็นนะฮะต้องใช้ไฟช่วยนะครับ ช่างเปียกครับรบกวนนะฮะ เห็นไฟนะฮะช่างจ๊อบส่องอยู่นะฮะเห็นนะฮะแต่เห็นแบบชัดเจนนะครับ เห็นชัดเลย
มุมนี่ใช่ไหม อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดบนเผื่อเอา
จ๊อบ วางนี่สิจ๊อบ เห็นไฟนะฮะ ตัดแบบมันต้องเห็นแบบชัดเจนนะครับ นะฮะฟิล์มมืดนะครับต้องใช้ไฟช่วยนะครับโชคดีนะวันนี้นะฮะ นะฮะสลับไฟแล้วนะครับ
นั้นน่ะมัน
นะฮะ ส่องไฟโดยขยับไฟตามคนตัดนะครับ มองแบบไม่ชัดอย่าฝืนนะครับต้องใช้ไฟช่วยนะครับส่องให้เห็นแบบชัดๆแล้วถึงจะตัดนะฮะ ไม่รู้มองเห็นช่างจ๊อบข้างในป่ะนะช่างจ๊อบส่องไฟอยู่นะฮะ เห็นไหมครับเห็นไฟฉายไหมฮะเห็นนะฮะ เห็นไหมฮะ ส่องไฟเพื่อจะให้ข้างในสว่างกว่าข้างนอกนะครับ มีความรู้เพิ่มเติมอีกนะครับ ด้านบนนะครับตัดแบบไม่ได้นะฮะเราตัดแบบรอบๆด้านละด้านข้างด้านนี้ก่อนนะฮะแต่ด้านนี้ตัดแบบไม่ได้นะครับต้องเอาแบบมาทาบและตัดด้านในนะฮะ ตรงนี้ก็ต้องฝีมือนิดนึงนะครับ นะครับ
ก็เอาปากกาบนไอ้นี่เก้าอี้พี่หน่อย มีเส้นไฟฟ้าพาดขึ้นบนอีก อยู่แถวนั้นแหละ
ปากกามันทำอะไรเขียนไว้เหรอ นะฮะวางแบบให้เป๊ะนะครับ
โอ้ไม่ต้องจ๊อบไม่ต้อง มันไม่ได้ตัดเลยเนี่ย
ตัดนี้นิดนึง
นี่แหละแม่งจะงง
ล่างเอานะครับล่างเบาๆไม่ให้ไปโดนกระจกนะครับแล้วก็ค่อยไปแต่งเอาด้านนอกนะ คือขีดเป็นมาร์กเอาไว้นะครับ ก็เอามาแนะนำนะครับใครที่รู้แล้วก็ แล้วไปนะครับ ก็มาบอกกล่าวสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะโอเคนะครับ ก่อนการติดตั้งนะฮะ มองเข้าไปทะลุนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงหลังการติดตั้งนะครับ ขั้นตอนติดตั้งก็เหมือนรถทั่วไปนะครับ ไม่แตกต่างนะฮะ UVCARE 400 นะครับ ไม่มีห้องติดฟิล์มต้องปิดรถนะครับ ต้องปิดประตูรถนะครับปิดประตูรถหมดนะครับ ฝีมือล้วนๆนะครับฝีมือและประสบการณ์นะฮะ ทำกันมาหลายปีนะครับ ขั้นตอนติดตั้งก็เหมือน ติดตั้งแผ่นหลังรถกระบะนะครับ ไม่แตกต่างนะฮะ มีเพิ่มเติมอีกนิดนะฮะสำหรับกระจกที่มีลายเซ็นนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นว่านะฮะ ตรงนี้นะครับลายเซ็นอยู่ตรงนี้นะครับ อย่าใช้มีด ทำความสะอาดนะครับให้ใช้ทินเนอร์อย่างเดียวนะครับ สังเกตนะ จ๊อบรบกวนเอา ขยับไปทางนี้หน่อย นะครับเห็นนะครับลายเซ็นนี้นะฮะที่กระจกนะครับ ใช้ทินเนอร์เช็ดอย่างเดียวนะครับ มันแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยครับ UVCARE 400 นะครับ A15 สำหรับแผ่นหน้านะครับ แผ่นหลังนะครับ รอบคัน UVCARE 400 เหมือนกันครับ A05 นะฮะแผ่นหลัง 80% นะครับแผ่นหลังรอบคัน 80% แผ่นหน้า 60% นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าอยู่กลางแดดได้เป็นยังไงนะครับ นี่ในร่มนะฮะ ติดตั้งเสร็จแล้วสวยงามนะครับ เปียกปิดประตูแป๊บนึง ดูนะฮะช่างเปียกอยู่ข้างในมอง เห็นป่ะฮะลางๆนะครับเห็นกันลางๆนะครับ รอบคัน 80% นะครับแผ่นหน้า 60% แผ่นหลังวงจรไล่ฝ้ายังอยู่นะครับรักษาไว้ให้ได้นะครับถ้าฟิล์มไม่เสื่อมมากนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาดูกันภายในรถนะครับ ก็สว่าง แผ่นหน้าสว่างขึ้นอีกนิดนะฮะ ก็จะขับขี่ปลอดภัยขึ้นนะครับเวลากลางคืนนะฮะจะมองเห็น คือวิสัยทัศน์จะดีขึ้นนะฮะ เพราะฟิล์มมันใสขึ้นนะของเก่า80เปลี่ยนไปเป็น60ก็โอเคนะฮะ ก็ขอเตือนนะครับก่อนจากนะฮะ แผ่นหน้าเนี่ยเต็มที่แล้วความเข้ม ให้อยู่ที่60นะครับ80นี่ขับยากมากนะฮะ อย่าฝืนนะครับ